อ่ะ
มากันที่ข่าวนี้นะฮะต้องบอกว่าน่าเห็นใจมากๆนะฮะสำหรับพี่นิ้งกุลสตรีเนี่ยแหละคือซึ่งเขาก็ป่วยอยู่ใช่ไหมฮะแต่ก็คือยังมีเรื่องแบบมากระทบกระเทือนจิตใจจนล่าสุดเนี่ยแหละฮะพี่นิ้งอ่ะเขาได้ออกมาโพสต์ล่าสุดนะเขาบอกว่าตอนเนี้ย
อืม อ่า
เขาอยากจะขอวอนให้เลิกเสนอข่าวของเขาให้น้อยลงเพราะเสียใจทุกครั้งที่เข้าไปเห็นอ่ะคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความไม่พอใจที่เห็นข่าวของเธอมากเกินไปหรือจนน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยพร้อมกับบอกว่าตอนนี้มีภาวะโรคซึมเศร้าอยู่นะฮะเป็นโรคแทรกซ้อนนะฮะ
ซึ่งพี่นิ้งเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความนะครับยาวเหมือนกันนะบอกว่านิ้งขอความกรุณาหยุดลงข่าวหรือลงข่าวให้น้อยลงได้ไหมคะนิ้งเสียใจทุกครั้งที่อ่านข่าวแล้วพบคนเขียนข้อความต่อว่าด้วยความไม่พอใจที่เห็นข่าวของนิ้งบ่อยๆทำให้คุณเขารำคาญและเบื่อ นิ้งออกจากวงการสิบห้าปีกว่าไม่มีงานวงการใด และก็ไม่ชินกับคนมาเขียนต่อว่าด้วยด้วยความที่ไม่ชอบต่างๆนิ้งขอโทษทุกคนที่ทำให้รำคาญค่ะนิ้งอยากโพสต์เรื่องราวชีวิตประจำวันใน ไอ จี หรือ Facebook เหมือนคนปกติทั่วไปโพสต์ให้กับเพื่อนๆที่อยากทราบข่าวคราวความเคลื่อนไหวของนิ้งเท่านั้นว่าตอนนี้นิ้งเป็นอย่างไรบ้างเนื่องจากสภาวะโรคซึมเศร้าของนิ้งซึ่งเป็นหนึ่งในของโรคแทรกซ้อนจากโรคไขกระดูกบกพร่องไม่สร้างเกล็ดเลือดด้วยตัวเองและนิ้งไม่สามารถทำสเต็มเซลล์หรือทำคีโมครั้งที่ห้าได้ทำได้แค่สี่ครั้งเท่านั้นเนื่องจากร่างกายอ่อนแอเกินไม่สามารถทนไหวตอนนี้ทานยาคีโมและหมั่นตรวจโดยการเจาะไขกระดูกหรือไขสันหลังเพื่อดูว่ายังคุมโรคอยู่ไหม นิ้งขอเล่นโซเชียลเหมือนคนธรรมดาทั่วไปเพื่อให้ลืมเรื่องราวต่างๆในชีวิตของนิ้ง ขออภัยนักข่าวอย่างสูงและขอขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนิ้งนะคะรักกอดนักข่าวและคนที่เข้าใจนะคะ
อ่ะอันนี้ต้องบอกเลยว่าหลายคนน่ะที่ทำอย่างนี้เข้าไปคอมเมนต์ไปอะไรว่าเขาเนี่ยคือเขาได้อ่านแล้วเขาก็ยิ่งป่วยอยู่แล้วเขาก็ยิ่งบั่นทอนจิตใจนะฮะก็ต้องบอกเลยว่า
โอ้
ไม่ควร
ไม่แล้วแล้วแล้ว
ไม่ควรถ้ารำคาญหรืออะไรก็ช่างเห็นข่าวเขา
ก็มองข้ามผ่านไปสิไม่ได้ดูเออ
ใช่แล้วจะไปคอมเมนต์ทำไมอย่างคุณนิ้งเนี่ยก็คือแบบโอ้เราคิดว่า เราไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับเขาแล้วไม่คิด
ไม่เราไม่คิดว่าจะมีคนมีความคิดอย่างนี้อยู่
เออเออเออ
เอาตรงๆ
ก็คือคนคงเข้าไปคอมเมนต์ในใต้ข่าวเขาใช่ไหม
คือถ้าเป็นเราถ้าเป็นเราเราไม่โอเคเราก็เออมองข้ามผ่านไปไม่สนใจ
อืม
ก็ปล่อยไปข่าวไป
แล้วคือคนป่วยแล้วเราไปคอมเมนต์ว่าเขาแล้วยิ่งเรารู้ว่าเขามาอ่านคอมเมนต์พวกนั้นแล้วก็คือ
โหบาปกรรมนะเนี่ยคนพวกเนี้ย
มันบั่นทอนจิตใจเขาตอนนี้เขาก็คือป่วยอยู่แล้วการรักษาก็ถือว่าค่อนข้างจะยากลำบากเพราะมีโรคแทรกซ้อนมาเรื่อยๆ
โอ้ อันนี้ก็รู้อยู่นะว่าแบบพอเข้าโรงพยาบาลแบบเข้าออกเป็นบ้านหลังที่สองเลยอย่างเงี้ยอืมไม่น่าเชื่อจะมีความคิดอย่างนี้เนาะ
อืมอืมอืมต้องบอกคนอย่างนี้ก็ ก็เข้าใจพี่นิ้งนะฮะก็เห็นใจด้วยแต่คือ น่าจะอีคนที่คอมเมนต์นั่นแหละน่าโดนมากกว่านะฮะ
โดนอะไรอ่ะ
โดนด่าด่าให้เยอะกว่าที่ไปด่าเขานะฮะ
ไม่เดี๋ยวพอวันหลังตัวเองเป็นอะไรบ้างไม่มีคนให้กำลังใจอ่ะหดหู่นะ
อ่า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 ใช่ใช่
โอ้เอาจริง
คนเขาป่วยก็ควรจะให้กำลังใจนะฮะไม่ควรไปต่อว่าอะไรนะฮะอ่ะ
โอ้
ซึ่งพี่นิ้งก็ได้พูดถึงอีกหนึ่งประเด็นด้วยนะฮะเรื่องบริจาคเลือดเจ้าตัวก็บอกว่าทุกคนน่ะดีใจนะที่คนน่ะมาบริจาคเลือดให้กับพี่นิ้งแต่บางคนก็แบบอาจจะแบบมาแล้วแต่ไม่บริจาคไม่ได้เพราะกรุ๊ปเลือดไม่ตรงกันก็อาจจะโวยวายอาจจะต่อว่าอย่างเงี้ย
เสียใจ อะไรอย่างเงี้ยผิดหวัง
เจ้าตัวก็รู้สึกว่า เจ้าตัวก็บอกว่าบริจาคให้ใครก็ได้คือช่วยเหลือกันเพื่อนมนุษย์ก็สามารถบริจาคได้เหมือนกัน
ใช่แค่วันนี้คุณมาเนี่ยคุณนะร่างกายยังไม่พร้อมยังไม่แข็งแรงที่จะบริจาคเลือดได้แต่ครั้งหน้าถ้าร่างกายคุณแข็งแรงเนี่ยพี่นิ้งก็บอกว่าคุณมาบริจาคได้อีกเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ใช่แค่กรุ๊ปของพี่นิ้งอย่างเดียวยังมีกรุ๊ปอื่นที่ขาดอีกเยอะแยะนะฮะ
อืม คนไข้คนอื่นๆด้วยนะฮะอันนี้ก็คือ
ใช่นะครับ
พี่นิ้งที่โพสต์มาก็คือเห็นใจก็คือคงโดนคนมาบ่นแหละว่าตั้งใจมาบริจาคให้แต่บริจาคไม่ได้อะไรอย่างนี้
เขามาฟ้องไม่ได้บ่นเขามาฟ้องว่าเนี่ยจะบริจาคให้เสียใจจังเลยบริจาคไม่ได้พี่นิ้งก็เลยรู้สึกแบบโอ๊ยขอบคุณแล้วก็แบบเกรงใจด้วยไงก็เลยโพสต์อธิบาย
อ่ะ เอาตรงๆจากที่เราเห็นพี่นิ้งโพสต์ระบายในแต่ละเรื่องมาคือเขาใส่ใจรายละเอียดในทุกประเด็นไง
เออ
ทำอะไรก็ต้องคิดเยอะหน่อยนะฮะเรานะฮะให้กำลังใจนะฮะ
เออนะฮะคนเราเนี่ยถ้าป่วยเนี่ยก็ต้องอยู่ด้วยการสู้ด้วยตัวเองแล้วก็กำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ
อืม
อ่ะ อ่านคอมเมนต์ไหม
มีอะไรฮะ
ไม่รู้เห็นแกมอง
สู้ๆนะพี่นิ้งอ่ะทุกคนก็ให้กำลังใจนะฮะเกิดอีกทีต้องมีเธอเป็นกำลังใจให้ครับ
โอ้ หนังนะเนี่ย
อันนี้เป็นชื่อหนังเหรอฮะ
ใช่ทันไหมแกทันไหม
ใช่ ไม่ทัน
โอ้
คุณนี้บอกว่าสู้ๆครับคุณนิ้งอย่าไปสนใจคนเหล่านั้นนะครับแล้วก็วงเล็บบอกว่าไม่เข้าใจคนที่คนพวกนี้ที่ใช้สมองส่วนไหนคิดคงรับได้เฉพาะข่าวลุงพลใช่สินะอ้าวแล้วลุงพลมาอีกแล้ว
เดี๋ยวดิไปพาดพิงเขาทำไมล่ะแป๊ะ
เธอเห็นลุงพลถ่ายแบบล่าสุดปะ
ไม่เห็นไม่ได้ดูเลยฉันไม่ได้ติดตามเลย
โอ้โหจริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ฉันก็อืม
ทำไมอ่ะ
ก็เอิม
อ่ำคือชอบ
ไม่ก็คือไม่รู้เราบอกไม่ถูกอ่ะคือเอาจริงข่าวลุงพลน่ะเราก็เห็นบ้างอย่างถ่ายแบบล่าสุดเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเราก็เห็นแล้วก็อุ๊ยคนคนนึงมาถ่ายแบบกับครอบครัวอะไรอย่างงี้เป็นสินค้าแต่คือทำให้เราย้อนกลับไปคิดถึงจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักทุกวันเนี้ยเพราะมันเกิดจากการสูญเสียเด็กคนนึงที่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า
โอ้ อย่าเลยอย่าคิดอย่างนั้นเลย
ใครเป็นคนแบบฆ่าหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะเป็นช่วงดวงของเขาก็ได้คนเราแหมจะเข้ามาวงการได้เนี่ยมันไม่ง่ายนะ
เออ
มันอยู่กับดวงด้วยนะเอาจริงๆไม่ใช่ว่าแบบ
ไม่รู้ว่ามันคา
ใครจะผลักจะดันแล้วแบบมันจะได้นะมันอยู่กับดวงจริงๆเอาจริง
อืม
โอ
ไม่รู้ว่ายังไม่โอเคยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่
้ ยังไม่เท่าไหร่คือ
ยังไม่ค่อยรู้สึกอินกับเท่าไหร่นะฮะข่าวนั้นเหมือนกัน
อ๋อ อ่านะฮะแล้วถ่ายแบบเป็นไงบ้างอะ ถอดเสื้อด้วยนะ ถอดเสื้อด้วยเหรอ ของอะไรทำไมเอาไปถอดเสื้อ
เป็นแบรนด์สินค้าเขาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้ากับภรรยาเขา
ถอดเสื้อด้วยเหรอวี
เราเห็นแล้วเราก็อืมนะ
อ่ะ
สังคมนี้เหนื่อยจังอ่ะมาที่
เอา